หม้ายสาวสุดทน แฉเรื่องอดีตสามีลั่นใครกันแน่ที่มีคนใหม่ก่อน ก่อนหน้านี้มีประเด็นเลิกราและหย่าอดีตสามีสำหรับมิวกี้ ปรียา ซึ่งหลายคนยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทำให้ก่อนหน้านี้มิวกี้ได้ออกมาเล่านิทานเรื่องหนึ่งหลายคนต่างพากันโยงไปที่อดีตสามีของมิวกี้ โดยล่าสุดค่ะได้ออกมาเผยเรื่องดังกล่าวผ่านรายการแฉว่า เราเห็นนิทานเรื่องนี้มาสักพักเราก็เฮ้ยทำไมเราโดนด่าแต่เรื่องเดิมๆ เรื่องหย่าเรื่องผัวเก่าไม่จบไม่สิ้น เราระแวงต้องพบจิตแพทย์ตลอดระยะเวลาหนึ่งปี เราโดนด่าจากเรื่องเดิมๆ มูฟออนไว เรากลัวไปหมด จะพูดอะไรต้องคิดเยอะๆ หนูรู้สึกว่าอีกฝั่งก็ทำเหมือนกัน เขามีแฟนคนนี้ตั้งแต่ก่อนหย่า เพิ่งจะตกเลิกเลิกกันเขาก็มีคนนี้แล้ว พอเลิกปุ๊บเขาก็มีเลย พอเราเล่านิทานไปมันก็มีคนส่งหลักฐานมาให้เราดูเพิ่มอีกว่ามันก่อนหน้านี้แล้วนะแม่ ทำให้เราเจ็บเข้าไปใหญ่ แต่คนที่เลือกจะด่าเราหลังเรานินทา ก็เข้าไปอวยฝั่งนู้นอีก กว่าเราจะผ่านมันมายากมาก มันมีแผลตกค้างในใจ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ